สวัสดีครับ สวัสดีครับ ล่องเรือมาหารัก สักคน รวยรักจนให้ใจรักแน่ เจ็ดน่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หา หญิงรักจริงหนึ่งนา พี่สงสารหารักบ้าน ไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสตางค์เชื่อเถิดนาพี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียวพี่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแดดเดียวไร คู่เกี่ยวก่อนเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อครัน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไป ตามเรือ คู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียวพี่เป็นหนุ่มนอนกลุ้มแดดเดียวไร คู่เกี่ยวกอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกรัน ลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไปนำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ ขอบคุณเรือที่พาผมมาส่งถึงที่หมายครับ วันนี้ผมกับแฟนก็นัดกันอีกเช่นเคยแต่ว่าตอนนี้แฟนผมยังไม่มาเลยครับ อ๋อมันยังไม่ถึงเวลานี่นาไม่เป็นไรไปยืนรอดีกว่าน้องอาจจะกำลังเดินทาง นี่มันก็ถึงเวลานั้นแล้วนะทำไมน้องยังไม่มาอีก มีใครเห็นแฟนผมไหมครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ และแถวนี้เหรอครับมีใครเห็นแฟนผมบ้าง ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ เขาคงไม่รักผมแล้ว ไม่เป็นไรครับขอให้แม่ๆและท่านคณะกรรมการรักผมก็พอครับ เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่เธอทิ้งนาทิ้งไรจดหมายไม่มียายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าหลงคอยแต่สาวพี่หนาวใจหนักหนา ยามมาฝนยามมาฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้นจนฝนลงเดือนหกมวนนกโผบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องเพราะมาเบาเบา สาริการ้องเพราะมาเบาเบา ที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยว ลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหา แต่นา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องเพราะมาเบาเบา สาริการ้องเพราะมาเบาเบา ที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านในมอง มองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยว ลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหา แต่นา
ค่ะขอเสียงปรบมือ